สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หนึ่งในเรื่องที่น่าอัศจรรย์ก็คือเทคโนโลยีใช้ง่ายจนน่าตกใจมากขึ้นรวมไปถึงรูปแบบของการถ่ายทำใครที่แค่ถ่ายภาพเพื่อดันยอดไลค์ตอนนี้คุณสามารถหาเงินได้จากแอปพลิเคชัน สาม แอปเหล่านี้ถ้าคุณภาพสวยจริงๆ
แอปแรกมีชื่อว่า Foap เราต้องไปลงทะเบียนยืนยันตัวเองก่อน แล้วอัปโหลดรูปที่เราอยากจะขายเข้าไปในแอป ไม่ต้องรออนุมัติหรอกค่ะ แต่ละรูปจะมีช่างภาพให้คะแนนกันเอง แต่ถ้าเกิดรูปคุณต่ำกว่า สาม ดาวก็จะขายไม่ได้ ราคาการขายทุกรูป สิบ ดอลเท่ากันหมดค่ะ แต่เราจะได้แค่ ห้า ดอลนะคะ ต่อมาแอป Snapwire ไอเดียที่น่าสนใจของแอปนี้คือวิธีการขายแบบ Request ซึ่งเขาจะมีโจทย์มาให้ว่าอยากได้ภาพอะไร เราก็ส่งภาพเข้าไปแข่งขัน ภาพที่ดีที่สุดจะขายรูปไป บริการนี้เหมาะกับช่างภาพมืออาชีพมากกว่ามือสมัครเล่น เราจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะจากราคาขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์หักค่านายหน้าไป แอปสุดท้าย miPic แอปนี้ใช้ได้เฉพาะ iOS เท่านั้น จุดเด่นของแอปนี้ก็คือ ภาพถ่ายจะเอาไปใช้ในการค้าขายได้ ภาพจะไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เสื้อยืดกระเป๋าผ้า เคสมือถือ ส่วนรายได้เราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากราคาสินค้าที่ขายไปค่ะ ใครใช้ Android สามารถใช้งานได้ผ่านหน้าเว็บนะคะ
ติดตามชมรีวิวในช่องทางออนไลน์ที่เจาะลึกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ